วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับนายฮัตสึโตชิ ฮิราบายาชิ ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่น นางสาวณิชารัตน์ ชัยอรุณศิลป์ เลขานุการประจำตัวผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่น เป็นผู้แทนจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่น JICA ลงพื้นที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่นำร่อง เยี่ยมชมผู้นำชุมชน สถานศึกษา ตลาดชุมชน ตลาดอาหาร และเครือข่าย ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อการฟื้นฟูท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ณ ที่ทำการชุมชน 16 ชุมชน โรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง และโรงเรียนเทศบาล 1 วัดประตูสาร
瞳の中青い月、大に光る宝石のように、砂浜に書いた二人の名前、波にさらわれ消えたけど、心の中永遠だから、君だけを愛してる。君と出会えた奇跡、運命のいたずら、心が躍るこの瞬間、ずっと守りたいから。瞳の中青い月、大に光る宝石のように、砂浜に書いた。